ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
คิดคิดเท่าไรคิดไม่ออกสักทีโอ้ยคุณผู้ชมครับบางทีเนี่ยผมก็ต้องออกมาหาไอเดียอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเพื่อเอาไปทำรายการแต่ว่าวันนี้เนี่ยแวะผ่านมาแถวนี้เขาบอกที่นี่มีไอเดียเยอะเลยโอ้ยแต่ก่อนจะหาไอเดียหาอะไรดื่มแก้ร้อนแสบแขนก่อนดีกว่านี่ไงติ๊งคาเฟ่ สวัสดีครับคุณเดีย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหที่นี่ไอเดียเยอะแยะเลยแล้วมาเจอคุณเดียอีกอยากจะทราบว่าการตกแต่งนี้เป็นยังไงฮะ
คอนเซ็ปต์ก็คือจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะแล้วก็เน้นโทนสีขาวดำ
ครับ
จะมี 2 โซนค่ะ โซนร้านอาหารคือ Tree Box นะคะแล้วก็โซนร้านกาแฟร้านนี้ก็คือจะ
ครับ
Think Cafe ค่ะ
โอ้อย่างนี้ผมจะมาหาไอเดียบรรเจิดนี่มีเครื่องดื่มอะไรแนะนำดื่มแล้วแบบว่าสมองโล่งบรรเจิดดีไหมครับ
ขอแนะนำเป็นเมนู signature ของร้านเรานะคะก็คือจะเป็น
ครับ
Think ช็อกโกแลต signature ค่ะ จะเป็น base ช็อกโกแลตเป็นสูตรโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
เติมด้วยนมสดวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพนะคะ จะ top ด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ ช็อกโกแลต cube แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ ร้าน Think Cafe โครงการเดอะบ็อกถนนราชพฤกษ์ค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
แวะมาเลยนะครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ EPP นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดแล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับโทรไปขอส่วนลดได้เมื่อซื้อสินค้ากับ EPP นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
อุ๊ย อุ๊ย นี่มันบ้านตี๋อ้วนนี่อ๋อมีหน้าล่ะถึงไม่เช่าบ้านฉันแต่ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านหรอกได้ข่าวว่ามันซื้อเองแต่ถ้าไม่เข้าไปดูก็ไม่รู้หรอก
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย
ถ้วยมรกตชุด50ใบพร้อมช้อนส้อมฟรี
หุย ตาย แอร์เย็นตายไม่รู้จักประหยัดไฟ
สวัสดีครับคุณนาย
ค่ะ ปุ๊กกี้
อ๋อใช่คุณ
นี่เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
โอ้จำได้สิครับจำได้ไปไงมาไงถึงได้มาบ้านผมได้ครับคุณนาย
ก็มาทวงหนี้แถวเนี้ย
แล้วทวงได้ไหมอ่ะ
ทวงไม่ได้หรอกมันจ่ายมาเป็นปูเนี่ยกล่องหนึ่ง
แล้วไม่ทราบมาหาผมมีธุระอะไรเหรอครับ
ก็ไม่มีธุระอะไรก็เข้ามาทักทายอ่ะ
อ๋อถ้างั้นสวัสดีครับงั้นเชิญเลยนะคุณนายครับ
นี่นานๆฉันมาเธอเนี้ยเธอไล่ฉันกลับเลยเหรอฮะไม่เอาน้ำท่ามาให้กินบ้างเหรอ
อ๋อจะอยู่กินน้ำด้วย
ใช่
อ๋อได้ครับคุณนายก็
น้ำส้มน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้เดี๋ยวผมจัดให้ฮะแล้วเรามีธุระอะไรอย่างอื่นไหมฮะ
ได้ข่าวว่าเธอทำกับข้าวเก่ง
อะไรฮะ
เอาไปแปรรูป
แปรรูป ผมว่าคุณนายเอาไปจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าปากก็อร่อยแล้วนะครับ
ไม่ฉันอยากกิน สลัดปูอะโวคาโด
ผมว่าหน้าคุณนายน่าจะบอกกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูก็พอแล้ว
ชัด หน้าฉันออกจากฝรั่ง
ฝรั่งเวียดนามนี่ว่า
ชื่ออังกฤษอะพอลล่านะ ไปเอาไปทำ
ทำสลัดอะโวคาโดเนี่ยนะ
ใช่จะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
กินด้วยกัน
ให้แค่ครึ่งเดียว
อะไรเนี่ยมาบ้านแล้วก็มาโวยวายใช้ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวจะตามไปดู หุย ตู้โชว์สวย
สลัดปูอะโวคาโดทำเองก็ได้ที่บ้านง่ายๆเดี๋ยวจะทำให้คุณนายปุ๊กกี้ก็แล้วกัน
อุ้ยผักเขาสดเนาะ
ผักผมฮะผักผม
แล้ว สลัดปูมีกุ้งด้วยเหรอ
อ๋อก็นิดนึงประดับหน่อยๆไง
ปูเขาก็สด
ใช่ก็เดี๋ยว
ทำเลยสิเร็ว
It's been a hard day's night, and I've been working
เสร็จแล้วฮะสลัดปูอะโวคาโดพร้อมน้ำส้มที่คุณนาย
like a dog.
request
น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่
ชนแก้วก่อน
อ่ะในฐานะที่ไม่ได้เจอกันนาน
เธอไม่คิดจะกลับไปเช่าบ้านฉันอีกเหรอ
อ๋อคงไม่อะที่นี่ก็อยู่สบายดีนะคุณนาย
I find the things that you do will make me feel alright.
วันนี้นะครับผมก็มีถ้วยมรกตนะครับชุด50ใบแถมช้อนส้อมมอบให้คุณนาย1กระเช้า
ดีใจค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้1ชุดเอาไปทำอาหารอร่อยๆแล้วก็มีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเรื่องหงนะครับมอบให้
ดีใจค่ะ
2,000 บาทไปทานได้สุขุมวิท62และพระราม2
ดีใจมากๆค่ะ
ใช่สิของฟรีนี่
มีอะไรอีก
แล้วก็ยังมีอีก 2ป้ายนะครับคุณนายลองเลือกดูป้ายที่1เนี่ยเป็น
ค่ะ
EPP ถ้วยมรกตชุด50ใบแถมช้อนส้อมป้ายที่ 2เนี่ยเป็น
ค่ะ
EPP ถ้วยสายปิ๊ง GPPS นะครับเลือกดีๆนะครับจะได้เครื่องสกัดน้ำผลไม้นะครับแยกกากแยกน้ำอัตโนมัติใช้ง่ายนะครับแต่ถ้าเลือกพลาดคุณนายก็เอาเนี่ยไปใส่ผลไม้แล้วก็บีบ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 แล้วก็เปลือกไว้นี่แล้วก็ซดน้ำเอาเองนะฮะ
ค่ะ ที่บ้านก็มีค่ะอย่างเงี้ย
1 หรือ 2นี่ครับ
เอาเลยดีค่ะตื่นเต้นเอาหนึ่ง
1นะปั๊บ
ค่ะ
เครื่องสกัดน้ำผลไม้ออโต้ครับแต่ถ้าเกิดเลือกหมายเลข2แล้วก็จะได้ถุงพลาสติกกลับบ้านไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะดีใจมากค่ะ
ก็หวังว่าคุณนายคงไม่มีอะไรแล้วเชิญกลับบ้านได้เลยนะครับ
เอาเครื่องไปได้เลยใช่ไหมคะ
เอาไปได้เลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณตี๋อ้วน
สวัสดีค่ะ เชิญเลยฮะเชิญครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ปวดหัวจริงไปดูเรื่องราวทำบุญกับง่วนสุดดีกว่าครับ ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ สุขใจอิ่มท้องกับง่วนสุน รอยยิ้ม ความน่ารัก ความสดใส ของน้องๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กพิเศษชุมชนทุ่งสองห้อง ได้สร้างความสุขใจทุกครั้งให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยือน ที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองที่ให้ความรักความอบอุ่น ฝึกฝนให้น้องๆได้เรียนรู้ ออกกำลังกายอย่างสนุกสนาน ภายใต้การดูแลของครู และพี่เลี้ยงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งจึงขอมีส่วนร่วมช่วยเหลือในการทำเมนูสุดอร่อยที่ทำง่าย เพียงนำเนื้อไก่มาหมักกับซอสผงหมักสเต๊ะแล้วนำไปย่างก็ได้ไก่สเต๊ะหอมๆน่าทานให้ได้อิ่มท้องกันแล้วล่ะครับ พร้อมกันนี้ง่วนสุนยังได้มอบเงินสมทบทุน 5,000 บาท พร้อมผลิตภัณฑ์รวมไว้ให้ทำอาหารอร่อยๆทุกมื้ออีกด้วย ถึงแม้ความพิการด้านสมองจะเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่น้องๆไม่เคยหยุดพัฒนา คือกำลังใจในการมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข ถ้าใครที่กำลังท้อแท้หรือหมดหวังให้ดูน้องๆเหล่านี้เป็นกำลังใจได้นะครับ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง